ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Gravity นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกวิธี พ่นของรูนนะครับว่าทำยังไงให้พ่นเบิ้ลนะครับสำหรับรูนสายพ่นนะโดยไม่ต้อง คำนวณอะไรทั้งนั้นนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงของผมเองนะครับยังไงก็ไปรอรับชมกันได้เลยนะครับ
แค่เพียงส่งหัวใจเธอมา ก็ทำให้ฉันบินไปสู่ฟ้าไกล มีเธอและฉันความฝันก็ไม่สลายไป บางอย่างคงไม่อาจเห็นได้ด้วยกันแต่เธอรู้สึกใช่ไหม รักที่ยิ่งใหญ่สร้างโลกให้มันเปลี่ยนไป You gotta change the world.
อ่ะก่อนที่จะไปเข้าใจหลักการการพ่นเบิ้ลของรูนไนนะครับเรามาเข้าใจถึง skill กันก่อน skill หากินของเรานะครับก็คือ Dragon Blade นะครับทั้งสองอย่างนะครับก็คือง่ายๆคือพ่นไฟกับพ่นน้ำเลยฮะพ่นน้ำพ่นพ่นไฟเนี่ยซึ่งเราจะทำเบิ้ลได้มันจะมีอยู่สองหัวข้อก็คือหนึ่งทำ fix cast time ไม่หมดไปนะครับซึ่ง fix cast time ตายตัวนะครับคือ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับแล้วก็อย่างที่สองคือ ค่า delay ของ skill นะครับถ้า delay เอ่อ skill delay ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ทำให้มันมันติดหมุนประมาณหนึ่งวินาทีประมาณนั้นนะครับเพราะงั้นมันจะพ่นต่อเนื่องไม่ได้นะทีนี้การวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีรูนพ่นเบิ้ลนะครับผมจะแบ่งเป็นสามหัวข้อนะครับหัวข้อแรกคือ พ่นเบิ้ลแบบทำ delay ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคนงบน้อยนะเอ่อพ่นช้าพ่นอะไรนะครับแล้วก็ดีเอ่อของทั้งตัวรวมๆกัน delay ยังลดไม่ถึงหนึ่งร้อยเลยนะครับแล้วผมก็จะพ่นเบิ้ลยังไงก่อนใช่ไหมล่ะอ่ะอย่างที่สองนะครับก็คือคนที่ทำ delay เกินหนึ่งร้อยแล้วอ่ะคนเมื่อกี้ถึงเรียกว่าศูนย์เอ่อใช้คำว่า ไม่เกินหนึ่งร้อยแล้วกันอันนี้ก็คือคนที่เกินหนึ่งร้อยแล้วนะประมาณหนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสองเนี่ยจะทำยังไงให้ได้พ่นเบิ้ลนะครับ และอย่างที่สามคือกรณีที่เราอยู่ในตี้เขาล่ะเวลาเราโอ้ยของเราครบเครื่องเราสามารถพ่นเบิ้ลได้แต่พอมี buff จากพีทเมื่อไหร่ พ่นเบิ้ลเราหายไปทันทีอันนี้ผมก็มีวิธีมาแนะนำเหมือนกันนะผมจะแบ่งเป็นสามหัวข้อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปรอดูกันนะครับสำหรับหัวข้อแรกนะครับสำหรับคนที่เอ่อพ่นเบิ้ลเอ่ออยากพ่นเบิ้ลโดยที่ delay ตัวเองเออไม่ใช่ดิ delay skill ค่า delay skill ไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือของในตัวแล้วแหละ item รวมๆกันลดไม่ถึงหนึ่งร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะผมก็เป็นงบ เอ่อสายประหยัดเหมือนกันนะ เรียกว่ากลางๆแล้วกันนะ งบพันต้นๆพันสองพันประมาณนี้ ทีนี้มาดูค่ากันก่อนนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่าสาย skill เราเนี่ยมันต้องการค่าลด fix cast time กับลด delay ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ นี่ฮะผมเลยใส่ Temp Dex นะครับ Dex Temp Dex ทุกวันนี้ก็ถูกละเออใส่ Temp Dex ปุ๊บเราก็ต้องอัพค่า Dex ให้ได้ ร้อยยี่สิบ นะครับ ค่า Dex พื้นฐานนะ เพื่อที่จะตรงนี้ฮะ ลด fix cast time นะครับ ศูนย์จุดห้า วินาที อันนี้จะทำให้ค่า fix cast เราหมดไปแล้วนะครับ แต่ถ้าใครมีของหน่อยคุณอาจจะไม่ได้ใส่ Temp Dex อาจจะใส่ไอเทมอย่างอื่นในการลด fix cast time ก็ได้นะครับ ซึ่งพอใส่อันนี้ไปแล้วมันก็ทำให้เราสามารถไม่ต้องอัพค่า Dex ให้ถึง ร้อยยี่สิบ ก็ได้ ไปอัพค่า Int ค่า Vit แทนก็ได้นะครับ เพราะว่าค่าเลือดกับค่า เอส พี ที่เยอะขึ้นจะทำให้ ตัวเราพ่นได้แรงมากขึ้นนะครับ แต่นี้เรางบน้อยเราก็อัพ Dex ไปก่อนเพื่อใส่คู่กับ Temp Dex นะครับอ่ะทีนี้ค่า fix cast หมดไปแล้วนะครับ ต่อไปนะฮะเราจะใส่พวกของลด delay นะ อันนี้ในคลิปที่แล้วผมแนะนำไปแล้วนะครับ ก็ลองไปหาดูกันได้นะ เอาเป็นว่าใส่ delay ให้ได้มากที่สุดนะครับ ทั้งตัวนะ อันเนี้ยจริงๆผมใส่เซตเอ่อเซต reload นะครับอ่าเซต reload ไว้ สาม ชิ้น มันจะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ผมเอาเซต reload ออกนะครับอ่าเซต reload ออกผมเอาอันนี้ออกด้วยอ่ะ ให้มันเห็นแล้วก็เหลือแค่อ่ะเหลือแค่นี้ก็ได้อ่ะเออแล้วผมก็เดี๋ยวผมหาอะไรหมวกอะไรใส่ก็ได้อ่ะ ไม่มีหมวกอีกอันนี้เอาเป็นว่าผมใส่แค่นี้แหละอืม แค่นี้เออเดี๋ยวผมจะเออผมมีไลเวิร์ดเดี๋ยวผมไปเอาไลเวิร์ดมาใส่ ทีนี้อ่าผมใส่ของแค่นี้นะครับ ผมจะลด delay ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับของแค่นี้นะอ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณไหนนี่ฮะ ถามว่าลด delay ให้ดูตรงไหนดูตรงนี้ครับ เวลากดใช้ skill ปุ๊บมันจะมี เงาดำๆหมุนนะที่ skill นะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะ นี่ฮะ อ่านั่นแหละคือค่า delay ทีเนี้ยถ้าต่อให้เราแบบกดรัวๆมันก็มันก็ delay อยู่ดี ให้ตายมันก็ทำเบิ้ลไม่ได้นะฮะแน่นอนครับมันทำเบิ้ลไม่ได้ แต่ทีเนี้ยมันมีเอ่อกรณีที่เราของไม่ถึง delay ไม่ถึงร้อยมันจะมี buff บาทฮะในตี้ทุกตี้มีบาทอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องเป็นเน้นสายปาร์ตี้แล้วกันนะสำหรับคนที่ delay น้อยนะครับ อ่าบาทก็จะมี buff บากิฮะนี่ฮะ อ่าพอได้ buff บากิปุ๊บมันจะทำให้ค่า delay เราเกือบจะหนึ่งร้อยนะครับ ใช้คำว่าเกือบจะหนึ่งร้อยเห็นไหมฮะมันจะมีเงาเงาหมุนอยู่นิดนึงฮะนิดนึง อันนี้ก็จะประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ผมไม่ได้คำนวณนะ เอาเป็นว่าคร่าวๆนะครับว่าผมมีของประมาณนี้เออลด delay ประมาณ ทั้งหมดรวมกับ buff บาทด้วยก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงให้มันได้พ่นเบิ้ลล่ะในเมื่อมันไม่ต่อเนื่องเห็นไหมฮะว่ามันไม่ต่อเนื่องอ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราทำไงก็ได้นะให้ค่า เอ เอส พี ดี นะครับเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะการพ่นเบิ้ลนะครับมันจะมีอยู่สามค่านะครับหนึ่งคือค่าตีไวนะหรือว่าค่า เอ เอส พี ดี นะครับสองคือค่า Fix Cast Time นะครับซึ่งเราซึ่งผมมีเทมเด็กหมดไปแล้วอย่างที่สามคือค่าลด delay นะครับลด delay เนี่ยมันไม่ถึงร้อยมันพ่นเบิ้ลธรรมดาแบบปกติไม่ได้นะแต่มันสามารถพ่นเบิ้ลด้วยนะฮะด้วยการให้มอนช่วยตีเราครับอ่างงอะสิว่ามันคืออะไรอ่าเดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวผมจะ buff พีนะแล้วพาไปดูในดันกันแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะกรณีที่ค่า delay เราไม่ถึงหนึ่งร้อยนะฮะหรือว่าแค่ร้อยเป๊ะๆอะไรเงี้ยมันจะไม่เบิ้ลให้นะครับวิธีการเบิ้ลนะครับก็คือให้มอนลุมตีเราฮะอืมอาจจะฟังดูแบบอืมอะไรของพี่เนี่ยอ่าไม่ผิดหรอกครับการที่มอนตีเราปุ๊บมันทำให้ตัวเรากระตุกนะพอตัวเรากระตุกปุ๊บมันจะทำให้เราพ่นเบิ้ลได้นะฮะอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวผมรอรอโล่พีทหมดก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะอ่าโอเคผม buff แบบอ่าเดี๋ยวหามอนเยอะเอ๊ะมีพอมีมอนบ้างนี่ฮะอ่าของผมก็ลด delay เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่ายังมี delay ให้เห็นอยู่นะครับแล้วพอดูนะผมว่ามันจะมีบางช็อตนะครับที่ติดเบิ้ลได้นะมันอาจจะไม่ใช่ทุกช็อตนะครับแต่ว่ามันจะมีมันจะมีช็อตที่ติดเบิ้ลแน่ๆล่ะอ่ะเดี๋ยวลองดูใหม่นี่ตรงนี้มอนเยอะมอนเยอะนี่นี่ลากมาดูนะพอมอนลุมตีเราปุ๊บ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 มันจะมีมันจะมีแบบโอกาสเบิ้ลเองของมันนะเราอาจจะมองไม่ทันนะครับต้องไปสังเกตดีๆนะติด curse ซะงั้นอ่ะแก้แก้แก้กด refresh ฮะล้างก่อนดูนะดูนะเออเนี่ยเห็นปะเราอาจจะแบบมันก็ไล่ไวไม่ใช่เหรอพี่ผมจะว่าไงดีมันต้องมันต้องให้มอนลุมแล้วตัวเรากระตุกนะถ้าตัวเรากระตุกปุ๊บก็จะทำให้เราตีเบิ้ลได้พ่นเบิ้ลได้นะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูปับปับปับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนั่นนั่นออกแล้วออกแล้วแล้วบึ้ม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 เห็นไหมเราอาจจะมองแบบเอ้ยมันมันมันพ่นไวหรือเปล่าไม่ใช่ครับถ้าพ่นไวมันก็จะพ่นแบบคงที่มันจะบึ้ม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 คงที่ใช่ไหมแต่ว่าถ้ามอนลุ่มเราเยอะๆนะครับเวลาตัวเรากระตุกอะแอนิเมชันเรามันจะตัดลงพอตัดภาพหายไปมันก็จะติดเบิ้ลบางทีนะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมให้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการแบบออกเบิ้ลนะ เห็นปะบึ้ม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 เห็นไหม หรือว่าผมตาฝาดเองเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าต้องให้มอนตีนะครับกรณีที่ delay เราน้อยดูนะเราพ่นเหมือน ไม่เบิ้ลนะอันนี้อันนี้พ่นธรรมดาละอันนี้ติดธรรมดาบึ้มบึ้มบึ้มถ้ามอนไม่เยอะมันก็จะทำยากนะแต่ถ้ามอนแบบลุมลงเราไปกองประมาณเนี้ยแล้วก็เราก็พ่นไป เห็นไหมบึ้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 มเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อันนี้คือติดเบิ้ลนะครับผมใส่แค่บวกไลเวิร์ดนะฮะ นี่แหละครับเอ่อกรณีแรกนะถ้าคุณทำ delay ไม่ถึงนะทำ delay ยังไงก็ได้ให้ เอ่อบวกกับ buff บากิแล้วให้มันได้สักเก้าสิบบวกอ่ะมันจะทำให้เวลาเราโดนมอนลุมจะติดเบิ้ลได้นะแต่ถ้าเราพ่นมอนตัวเดียวเราพ่นแบบ ไม่รีบใช่ป่ะมันก็จะพ่นบึ้มบึ้มบึ้มเนี่ยเนี่ยติดเบิ้ลอีกแล้วติดเบิ้ลอีกแล้วเห็นไหม เห็นไหมผมบอกแล้ว แต่ถ้าเราพ่นมอนตัวเดียวมันก็จะพ่นแบบบึ้มบึ้มบึ้มมันจะพ่นช้าอันนี้อันนี้ buff บากิหมดละผมกลับก่อนเดี๋ยวตาย นั่นแหละครับอันนี้คือวิธีแรกนะครับกรณีที่คุณ ค่า delay ไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านี่คือกรณีแรกนะ เอามาดูกรณีที่สองนะกรณีที่สอง ผมจะสอนวิธีทำ rune พ่นเบิ้ลนะครับกรณีที่คุณของแบบของ full ละของครบละ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ผมขอ นั่งฮิวแป๊บนึงอ่ะกรณีกรณีที่คุณแบบของครบทำ delay ให้มากกว่าหนึ่งร้อยขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นร้อยหนึ่ง ร้อยสองประมาณเนี้ยทำให้ได้นะโอเคผมจะใส่เป็น อันนี้ก็เซตประหยัดฮะเซต reload นะครับอ่ะใส่ประมาณนี้ อ่ะทั้งตัวของผมตอนเนี้ย delay ลดลงทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับซึ่งผมไปอ่ะทำทุกอย่างแล้วทำทุกอย่างให้มัน delay ประมาณนี้ละหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมก็จะได้ delay หนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็อย่างที่ว่าลด fix cast time อีก ศูนย์จุดห้า แปลว่าทุกอย่างผมหมดแล้วนะ ทีนี้เอ่อเวลาเวลาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ วิธีทำให้ rune เพิ่นบนเออเพิ่นบนอะไรพ่นเบิ้ลนะครับก็ให้มาดูที่ค่าตรงนี้ครับหลักๆเลยนะครับค่า int กับ dex จะสัมพันธ์กันนะอันเนี้ยอันเนี้ยผมไม่ได้สอนคำนวณครับแต่ผมสอนให้ดูคร่าวๆนะให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ จำไว้ว่า ค่า int กับ dex นะครับยิ่งผสมกันเยอะได้เท่าไหร่ ค่าตีไวต้องมากตามเท่านั้นครับ อ่ะสังเกตดูนะอันนี้ผมไม่ต้องบวกตัวหลังนะเอาแค่ตัวหน้านะครับผมประมาณหนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยยี่สิบนะก็เป็นสองร้อยยี่สิบใช่ไหมโดยประมาณนะครับตอนนี้ค่าตีไวผมหนึ่งเจ็ดแปดนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่า มันจะพ่นเบิ้ลไหมนะ อ่ะก็ตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดู status นะครับผมตีไวทำไมเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเนี่ยอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้จริงๆผมอัพ int มาน้อยนะผมมีเหตุผลนะเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับช่วงนี้มันช่วงรี status ฟรีกับเอ่อ skill ฟรีด้วยนะครับยังไงก็ลองไปใช้งานกันดูนะ รีจนกว่าจะพอใจนั่นแหละฮะง่ายๆทีนี้อ่าตอนเนี้ยผมค่าตีไวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมทำ delay ได้หนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็ลด fix cast time ได้แล้วนะครับมาดูกันว่าจะเบิ้ลไหมนะครับ อ่ามันไม่เบิ้ลนะครับเพราะอะไรเพราะว่าค่า เอ พี ดี เรายังน้อยอยู่นะครับ เราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะครับที่ผมอัพ เอ จี มาหนึ่งร้อยเพราะว่าเอามาเพิ่มค่า เอ เอส พี ดี นะครับอ่าเดี๋ยวจะงงว่าแล้วทำไงนี้เราก็กินยาตีไวเข้าไปฮะอ้าวแล้วยาตีไวผมหมดเวรกรรมจริงๆมาหมดอะไรตอนนี้เนี่ยไปซื้อแป๊บ อ่ะทีนี้มาดูกันนะครับตอนนี้นะครับผม buff ให้ตัวเองละอ่ะเป็นการ buff แบบกด skill buff นะฮะก็จะได้แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับซึ่งอย่างที่เห็นนะครับว่ามันไม่พอพ่นเบิ้ลเลยด้วยซ้ำนะครับสำหรับค่า INT หนึ่งร้อยกับ DEX หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมจะบอกว่าถ้าสมมุติผมอัพ INT หนึ่งร้อยยี่สิบ DEX หนึ่งร้อยยี่สิบก็จะทำให้ค่า เอ ส พี ดี ต้องใช้มากขึ้นด้วยนะครับอาจจะต้องทำให้ตันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเลยได้ยิ่งดีนะผมมองว่าทำหนึ่งร้อยเก้าสิบสามได้ยิ่งดีนะครับเพราะว่า สมมุติว่าค่า INT หนึ่งร้อยเนี่ยสมมติผมผมกดยา buff หน่อยแล้วกันนะเป็น Berserk ครับยาเร่งปุ๊บผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วนะ พ้นเบิ้ลยัง ก็ยังไม่เบิ้ลนะครับ อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดก็ยังไม่เบิ้ลนะแล้วทำไงทีนี้แปลว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยยัง เอ่อใช้คำว่ายังพ่นไวไม่พอเออยังค่า เอ ส พี ดี ยังไวไม่พอสำหรับ พ่นเบิ้ลนะครับอ่ะโอเคต่อไปผมจะกดเป็นยาเร่งเขียวอีกอันหนึ่งปุ๊บอ่ะหนึ่งแปดหนึ่งแล้วนะ ได้ไหม ได้แล้วนะครับนี่ฮะ สรุปว่า ค่ามาตรฐานน่าจะมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบนะเพราะงั้นผมแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดก็ได้แล้วนะครับ แล้วถ้าถามผมว่าแล้วถ้าความไวในการโจมตีมากกว่านี้ล่ะได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะ buff ทางพีได้ดูนะ buff แค่ A นะครับ A เอ จี นี่แหละว่ากันง่ายๆ โอ้ยใครมาตีอะไรเนี่ย อ่ะผมอัพแค่ เอ จี นะครับตอนนี้ค่าตีไวของผมเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วนะครับ ผมจะบอกว่าไม่มีผลนะครับยิ่งค่าตีไวเยอะก็ทำให้ยิ่งไล่รัวๆมากขึ้นนะใช้คำว่าไล่เบิ้ลรัวๆนั่นแหละฮะ เพราะว่ามันเป็นการลดการ delay อันในการ เขาเรียกว่าไงลด delay แอนิเมชันในการโจมตีนะ อ่านั่นแหละฮะ สรุปว่าแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดก็เพียงพอแล้วนะครับจะทำหนึ่งร้อยเก้าสิบสามจะทำหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดอะไรมันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นนะ เออแค่อันนี้ก็แค่ใช้คำว่า แค่ร้อย อ่าร้อยแปดสิบเจ็ดก็โอเคแล้วนะ โอ้ยรำคาญจริงๆคนนี้มาสองรอบแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วกันนะอ่ะโอเคตอนนี้เขาไปแล้วเอ้ย อ่ะก็สรุปแล้วก็คือค่า int หนึ่งร้อยนะค่า dex หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับใช้ เอส พี ดี ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับซึ่งตอนนี้ผมหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะอ่า buff มันหมด buff มันหมดเพราะงั้นก็ แค่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดก็ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับอันนี้นะครับแต่ค่าหลังเนี่ยใครที่แบบทำค่า int บวกเยอะๆอีกค่า dex บวกเยอะอีกก็อาจจะใช้ เอ เอส พี ดี ที่เยอะขึ้นนะครับกรณีที่อัพ int หนึ่งร้อยยี่สิบ dex หนึ่งร้อยยี่สิบก็ใช้ เอ เอส พี ดี มากขึ้นตามลำดับลำดับนะยิ่ง int กับ dex เยอะก็จะใช้ใช้ค่าตีไวเยอะขึ้นนั่นเองนะว่ากันได้ง่ายนะค่าตีไวทำเอ่อเป็นไปได้ทำหนึ่งร้อยเก้าสิบสามได้ยิ่งดีนะครับอันนี้กรณีที่สองนะฮะเพราะงั้นเราไม่ต้องเข้าสูตรคำนวณนะผมไม่รู้ว่าคำนวณมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าเห็นบอกว่ามีตารางคำนวณด้วยซึ่งผมไม่รู้นะอันนี้ประสบการณ์โดยตรงสรุปแล้วก็คือ int กับ dex เยอะเท่าไหร่เราต้องอัพ เอ เอส พี ดี เยอะตามแค่นั้นเองครับ แต่แต่แต่มาถึงในแบบที่สามนะที่ผมบอกว่า buff เอ บี ในปาร์ตี้แล้วยังทำให้มันพ่นเบิ้ลได้อยู่จะสังเกตได้ว่าหลายๆคนนะครับเวลาพ่นเบิ้ลนะครับเราพ่นพ่นเบิ้ลอยู่เนี่ยพอพีท buff เอ บี ปุ๊บมันทำให้มันทำให้พ่นเบิ้ลหายไปซึ่งมันมีผลตรงที่ว่าหนึ่งคือ int เราเพิ่มขึ้น dex เราเพิ่มขึ้นแต่ค่า เอ ส พี ดี เราเพิ่มนิดเดียวมันก็เลยทำให้ไม่เบิ้ลไงครับเพราะงั้นการที่เอ่อที่แรกอ่ะผมอัพ int ร้อยยี่แล้วก็อัพ dex ร้อยยี่สิบทำ เอ เอส พี ดี ร้อยเก้าสิบสามมันคือมันมันยากมากใช้คำว่ามันยากมากถ้าไม่ buff สุดๆนะมันก็ยังทำทำพ่นเบิ้ลยากอยู่ดีนะครับเพราะว่า int เราเยอะมากเลยได้ buff เอ บี ไปด้วยและ dex เราก็เยอะมากขึ้นไปอีกมันก็เลยทำให้พ่นเบิ้ลแทบไม่ได้เลยนะครับแม้ว่า เอ เอส พี ดี จะหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะเพราะงั้นผมก็เลยลด int ลงมาครับลด int ลงมาให้เหลือหนึ่งร้อยนะเพื่อที่เนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าผม buff นู่น buff นี่อ่ะตีไวผมหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดใช่ไหมผมได้เบิ้ลละอืมแค่นี้ผมพ่นเบิ้ลได้แล้วใช่ไหมทีนี้พออัพ เอ บี อ่ะมันก็ยังทำให้เราพ่นเบิ้ลได้ด้วยนะครับความแรงจริงอยู่ว่าความแรงมันขึ้นอยู่กับ int แต่ว่าการพ่นเบิ้ลดีกว่าพ่นแรงและได้แค่ครั้งเดียวมันแรงไม่ได้ต่างกันมากนะอ่ะมาดูกันพีท buff เอ บี นะครับพีท buff เอ บี อ่ะทีเนี้ยพีท buff เอ บี กลายเป็นว่าผมตีไวหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วนะดูซิว่ายังพ่นเบิ้ลอยู่ไหมไม่เบิ้ลแล้วครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าค่า dex เพิ่มขึ้นมาเกือบยี่สิบค่า int เพิ่มขึ้นมาเกือบยี่สิบแต่ค่า เอ ส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดไม่พอครับเพราะงั้นวิธีทำเราต้องทำไงเราก็ต้องหาค่า เอ ส พี ดี เพิ่มเข้ามาครับอ่ะผมเมื่อกี้ผมกินยาส้มใช่ไหมแล้วก็มียาเขียวอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเนี่ยไม่พอทีนี้เรามี rune นะเอ่อ rune knight ดีอยู่อย่างหนึ่งฮะหิน rune มันมีอยู่หิน rune หนึ่งนะครับเนี่ยเอเซอร์เอเชียเอเซอร์นั่นแหละเอาเป็นว่าหิน rune ตีไวอ่าเรา buff อันนี้เข้าไปปุ๊บมันก็ทำให้เราตีไวขึ้นเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะอ้าวดูหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าดิพอไหม อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ก็พอแล้วฮะ นั่นแหละครับที่ผมผมคิดว่าสำหรับบางคนแล้วอ่ะงบน้อยอย่างเงี้ยมันทำ เอ ส พี ดี ยากมากๆ ซึ่งถ้าถ้าผมลง INT หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ สมมุติผมลง INT หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ผมก็ต้อง เอ่อทำอะไรอีกอะก็ต้องหาค่า เอส พี ดี เผลอๆต้องให้ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ด้วยซ้ำซึ่งซึ่งมันมันสูงมาก และถามว่ามันทำได้ไหม มันก็ทำได้แต่ว่าก็ต้องมีของนะครับ แต่ผมอะใส่งบน้อยไง เอ้ยเดี๋ยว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 พอใส่งบน้อยปุ๊บ มันทำให้ของผมอะค่า เอส พี ดี ไม่ถึง อ่า นะเดี๋ยวผมลองดู หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะ ตอนนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะ แล้วก็มันจะมียาหนึ่งที่บวก อ่ะผมไม่ได้เอามา อ่ะไม่เป็นไร มันก็จะมีมีอีกนะครับ นั่นแหละฮะ มันทำให้ค่า เอส พี ดี ผมไม่ถึง อันนี้ก็เนี่ยแค่เมื่อกี้เนี่ยแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าก็พอแล้วนะครับ แต่ถ้าทำหนึ่งร้อยเก้าสิบสามได้มันก็ยิ่งพ่นถี่ขึ้นเรื่อยๆนะ สมมุติสมมุติผม buff นะ เอ่อ buff อันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เพิ่ม status สิบทุกอย่างนะ ใช้คำว่า สิบ ทุกอย่างนะครับ ปุ๊บ ตอนนี้นะค่า INT กับ DEX ผมเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ อ่าค่า INT กับ DEX เพิ่มมาอีกนะครับ แต่ว่า เอส พี ดี ผม หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะ INT เพิ่มอีกสิบ DEX เพิ่มอีกสิบ แต่ค่า เอส พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ดูซิจะพ่นเบิ้ลไหม เบิ้ลอยู่นะ เออ นี่เป็นไง อันนี้คือใช้คำว่าเบิ้ลแต่ไม่ไม่ดีพอ เอ่อ ถ้าเป็น เอ ส พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ได้มันจะเบิ้ลรัวกว่านี้ แต่ เอส พี ดี มันมากสุดแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครับ เพราะงั้นนี่คือสาเหตุว่าทำไมผมอัพ INT แค่ร้อยเดียวนะ อัพ DEX หนึ่งร้อยยี่สิบ เพื่อที่จะเอามาใส่เทม DEX ฮะ ให้ค่า fix cast time มันหมดไป ส่วนค่าถ้าใครมีค่า fix cast time โดยไอเทมอื่นๆ เราไม่ต้องอัพ DEX ขนาดนี้ก็ได้ เราไปลงค่า INT ก็ได้ครับ เพื่อเพิ่มความแรงให้กับสายพ่น แต่ทีนี้ผมสายถูก ผมก็ต้องอัพ DEX หนึ่งร้อยยี่สิบ ก่อน แล้วก็อัพ INT แค่ร้อยเดียวเพื่อเผื่อใช้ว่าเผื่อกินยา buff และเผื่อ เอ บี ด้วยนะฮะ มันเบิ้ลแต่มันเบิ้ลไม่เนียนนะ เพราะว่า เอ่อ ใช้คำว่ามัน มันต้องไวกว่านี้อีก ถ้าสมมติผมอัพ INT ร้อยยี่สิบ จบเลยฮะ ร้อยเก้าสิบสี่ ร้อยเก้าสิบห้า มันขึ้นไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ผมก็เลยอัพ INT มาแค่ เอ่อ ร้อยเดียวนะครับ เพื่อเอามาตี้เอามา เอ บี ด้วยจะได้พ่นยังพ่นเบิ้ลได้ต่อไปนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคลิปผมนะครับ ผมก็แนะนำไปสามอย่างนะหนึ่งก็คือ delay ที่เอ่อถ้าค่า delay ไม่ถึงหนึ่งร้อยมันพ่นเบิ้ลยังไงสองเราทำพ่นเบิ้ลโดยที่นี่ฮะเห็นไหมโดยที่ไม่ต้องคำนวณนะครับว่าทำยังไงดีก็สรุปก็คือ int กับ dex ยิ่งถ้า int กับ dex ยิ่งเยอะค่าตีไวก็ต้องยิ่งเยอะตามนะ และนี่ผมเหลือร้อยแปดสิบเจ็ดเดี๋ยวนะเฮ้ยร้อยแปดสิบเจ็ดแต่ว่าอ๋ออันนี้ร้อยแปดสิบเจ็ดที่มันพ่นเบิ้ลได้เพราะว่าค่า เอ บี ผมหมดนะ เอ บี มันบวกประมาณโอ้โหเยอะนะประมาณสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดหน่วยซึ่งมันเยอะมากเนี่ยพอ เอ บี หมดนะครับมันพ่นเร็วจริงๆผมกินยา buff บวกอย่างละสิบ status ไงเออ status บวกอย่างละสิบมันก็เลยพ่นช้าเนี่ยถ้า เอส พี ดี อ่ะสมมุติว่าค่าพ่นเบิ้ลอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแต่ถ้า เอส พี ดี ร้อยเก้าสิบสามมันก็จะพ่นไวมากขึ้นอีกนะครับอ่ะสรุปก็คือ int กับ dex ยิ่งเยอะ เอ ส พี ดี ก็ยิ่งเยอะนะครับแต่ผมอัพ int แค่ร้อยเดียวเผื่อเข้าตี้แล้วได้ เอ บี มันจะได้ยังได้พ่นเบิ้ลอยู่มันเป็นจุดที่ เอส พี ดี เราสามารถทำถึงได้แต่ถ้าเราอัพ int ร้อยยี่แน่นอนว่า เอ ส พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ก็ไม่เบิ้ลครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปผมนะถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะช่อง MineCandy นะครับก็นานๆลงคลิปทีนะสำหรับ Ragnarok ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับแต่ก็มาเล่นเรื่อยๆนะก็ยังเป็นเกมที่เรารักอยู่นะผมก็เป็น main rune จริงๆนะ Rune Knight จริงๆเพราะงั้นก็มีอะไรก็สอบถามได้น้องว่างก็จะไลฟ์บ้างบางทีนะอ่ะก็ไงก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะครับมารับชมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกคนนะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ
แค่เพียงส่งหัวใจเธอมา ก็ทำให้ฉันบินไปสู่ฟ้าไกล มีเธอและฉันความฝันก็ไม่สลายไป บางอย่างคงไม่อาจเห็นได้ด้วยกัน แต่เธอรู้สึกใช่ไหม รักที่ยิ่งใหญ่สร้างโลกให้มันเปลี่ยนไป You gotta change the world.